สวัสดีครับ โลกคริปโตเนี่ยมันน่าตื่นเต้นมากๆเลยใช่ไหมครับ เต็มไปด้วยโอกาสใหม่ๆ ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน แต่ว่านะ มันก็เหมือนเหรียญที่มีสองด้านเสมอแหละครับ เพราะในอีกมุมหนึ่งมันก็มีอันตรายซ่อนอยู่เพียบเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกลโกงยอดฮิตกันครับ เพื่อให้เรารู้ทันแล้วก็ป้องกันตัวเองกันได้ แล้วเคยกลับมาถามตัวเองกันไหมครับว่า ในโลกที่ดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดแบบนี้ ไอ้เงินที่เราลงไปเนี่ยมันปลอดภัยแค่ไหนกันแน่คำถามนี้แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยนะ ของการเดินทางในโลกดิจิทัล ซึ่งคำตอบที่ดีที่สุดก็คือ เกราะป้องกันที่ดีที่สุดก็คือความรู้ของเราเองนี่แหละครับ การทำความเข้าใจกลโกงต่างๆ เนี่ย มันก็เหมือนเรามีเกราะป้องกันชั้นดีเลยนะ ยิ่งเรารู้ทันมากเท่าไหร่ ก็เหมือนเราใส่เกราะหนาขึ้นเท่านั้นทำให้เราลุยในโลกคริปโตได้แบบมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ โอเค นั้นมาเริ่มกันที่ด่านแรกเลยดีกว่า นั่นก็คือแชร์ลูกโซ่ หรือที่เขาเรียกกันว่า Ponzi Scheme เป็นกลโกงสุดคลาสสิกเลยนะ แต่พอมันกลับมาในยุคดิจิตอลเนี่ย บอกเลยว่าอันตรายขึ้นเยอะ หลักการของมันนะหรอครับ ง่ายมากเลยก็คือ การหลอกให้คนเอาเงินมาลงทุน แล้วก็เอาเงินของคนใหม่มาจ่ายเป็นกำไรให้คนเก่า แล้วก็หาคนใหม่มาอีก เอาเงินคนใหม่ล่าสุดไปจ่ายให้คนก่อนหน้า วนเป็นลูปไปเรื่อยๆ โดยที่มันไม่มีธุรกิจจริง ๆ มารองรับเลย แม้แต่นิดเดียว วงจรของมันเนี่ย มันมีสเต็ปของมันอยู่นะครับ คาดเดาได้ไม่ยากเลยหนึ่งเลยนะ เขาจะมาพร้อมข้อเสนอที่แบบ โอ้โหกำไรสูงปรี๊ดแถมการันตีด้วย พอมีคนเริ่มเชื่อใช่ไหมครับ เขาก็จ่ายเงินให้คนกลุ่มแรกจริง ๆ เลยนะ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือให้เกิดการบอกต่อ จากนั้นก็ชวนเพื่อนสิครับ ชวนคนมาเพิ่มได้ค่าคอมไปอีก มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ พอไม่มีเงินใหม่เข้ามาหมุนในระบบ ก็ตุ้ม พังครับ ทุกอย่างพังทลาย แล้วเจ้ามือก็หายวับไปกับตา พร้อมกับเงินทั้งหมด เพราะฉะนั้นจำประโยคนี้ไว้ให้ขึ้นใจเลยนะครับ เงินใหม่ เลี้ยงเงินเก่า สุดท้ายก็พังทั้งระบบ มันคือสัจธรรมของแชร์ลูกโซ่เลยครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนไปกว่านี้แล้ว ไปต่อกันที่กลโกงแบบที่ สอง อันนี้เนี่ยมันเล่นกับอารมณ์เราล้วนๆเลยครับ ความรู้สึกที่แบบกลัวตกรถ กลัวพลาดโอกาสดีๆ หรือที่เรียกกันติดปากว่า โฟโม นะครับ โดยเฉพาะเลยนะ คนที่สนใจ เอ็น เอฟ ที เนี่ยจะโดนกันบ่อยมาก วิธีการของมันก็คือ พวกสแกมเมอร์เนี่ยจะสร้างลิงก์ปลอมๆ ขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วก็ทำทีเป็นว่า เฮ้ย นี่คือลิงก์พิเศษนะสำหรับคนที่ได้สิทธิ์ Whitelist ได้ Mint เอ็น เอฟ ที ก่อนใครเพื่อน แล้วพอเราหลงเชื่อกดเข้าไป เชื่อมต่อ Wallet ปุ๊บ เท่านั้นแหละครับ ทุกอย่างในกระเป๋าเราหายเกลี้ยงในพริบตา แล้ววิธีที่เขาใช้ล่อเราเนี่ยมันเนียนมากเลยนะครับหนึ่งเลยคือส่ง DM ข้อความส่วนตัวมาหาเราดื้อๆเลย ไม่ใน Discord ก็ใน X นั่นแหละ สอง คือเว็บที่สร้างขึ้นมาเนี่ยหน้าตาเหมือนของจริงเป๊ะๆเลยนะ แยกแทบไม่ออก แล้วก็จะบีบเราด้วยเวลา ด้วยข้อความประมาณว่า เฮ้ยรีบๆเลยนะ สิทธิ์จะเต็มแล้ว คือทุกอย่างมันถูกออกแบบมาเพื่อกระตุ้นอารมณ์เราให้รีบ จนขาดสติไปเลย แล้วเราจะป้องกันตัวยังไงดี จริง ๆ มันมีกฎเหล็กง่าย ๆ เลยครับ ข้อแรกสำคัญที่สุด ใครก็ไม่รู้ส่งลิงก์อะไรมา อย่าไปกดเด็ดขาด ข้อ สอง ต่อให้จะกดจริง ๆ ก็ต้องเช็คแล้วเช็คอีก ดูชื่อเว็บ ดูโดเมนให้ดีๆ ว่ามันใช่ของจริงหรือเปล่า และข้อสุดท้ายจำไว้เลยครับ ของดีจริง ๆ เขาไม่ทักมาหาเราก่อนหรอก ถ้ามีคน DM มาเสนอโอกาสอะไรแปลก ๆ ให้คิดไว้ก่อนเลยว่า น่าจะแปลกจริง ๆ เพราะผลลัพธ์ของมันนั่นแหละครับ ก็อย่างที่เห็นเลย ลิงก์มิ้นต์ปลอม เท่ากับกระเป๋าตังค์เกลี้ยง มันตรงไปตรงมาและเจ็บปวดมาก แค่คลิกเดียวจริง ๆ นะครับ มาถึงความเสี่ยงตัวสุดท้ายกันบ้าง ตัวนี้จะมีความเป็นเทคนิคขึ้นมาหน่อย แต่ความอันตรายนี่ไม่แพ้กันเลย เพราะอะไรนะหรอครับ เพราะมันซ่อนอยู่ในสิ่งที่ตาเรามองไม่เห็น มันคือโค้ดของโปรเจกต์นั่นเองครับ คือมันไม่ได้มีใครมาแฮ็กเราจากข้างนอกนะ แต่ตัวโปรเจกต์เองนี่แหละที่มีปัญหาตั้งแต่ฐานราก ก็คือตัวโค้ด Smart Contract ของมัน ที่อาจจะมีบั๊กมีช่องโหว่ หรือที่แย่ที่สุดคือตั้งใจเขียนมาเพื่อโกงเราตั้งแต่แรกแล้ว มันก็เหมือนเราซื้อบ้านที่ดูสวยหรู แต่เสาเข็มมันพังอะครับ แล้วไอ้โค้ดอันตรายเนี่ยมันมีหน้าตาแบบไหนได้บ้าง ก็อย่างเช่น มีบั๊กที่เปิดประตูให้แฮกเกอร์เดินเข้ามาหยิบเงินเราไปเฉยๆเลย หรือเขียนโค้ดให้เจ้าของโปรเจกต์เนี่ยถอนเงินออกไปได้คนเดียว อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่า rug pull เหมือนโดนดึงพรมออกจากใต้เท้าจนล้มหน้าคว่ำหรือบางทีอยู่ดีๆ โปรเจกต์ก็ปิดตัวไปซะงั้น เงินเราก็ถูกขังอยู่ในนั้นทำอะไรไม่ได้เลย แน่นอนครับว่ามันไม่มีอะไรปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก แต่เราลดความเสี่ยงได้เยอะเลยนะ วิธีแรก เช็คก่อนเลยว่าโปรเจกต์นี้เคยโดน audit คือการตรวจสอบโค้ดจากบริษัทที่เชื่อถือได้มาหรือยัง สอง. ดูสิว่าเขาเปิดโค้ดเป็น Open Source ไหม ให้คนอื่นเขาไปดูได้หรือเปล่า และ สาม. ข้อนี้เบสิกแต่สำคัญมาก อย่าเพิ่งทุ่มเงินก้อนใหญ่ลงไปในโปรเจกต์ที่เพิ่งเกิดใหม่ ใจเย็นๆครับ สรุปง่ายๆสำหรับเรื่องนี้เลยก็คือ โค้ดพังก็เท่ากับเงินหาย ต่อให้โปรเจกต์มันจะดูดีแค่ไหนก็ตามจำไว้เลยครับ หน้าตาเว็บสวยๆ ไม่ได้แปลว่าโค้ดข้างในจะดีเสมอไป มันก็เหมือนรถสปอร์ตคันหรู แต่เครื่องยนต์พัง ขับไปไหนไม่ได้อยู่ดี โอเค ทีนี้เราลองเอาทั้งหมดที่คุยกันมา มามัดรวมกัน ให้กลายเป็นเหมือนชุดเครื่องมือป้องกันตัว เป็น Digital Self Defense Kit ของเรา ที่จะทำให้เราเดินในโลกคริปโตได้แบบมั่นใจขึ้น ปลอดภัยขึ้น ลองดูตารางนี้สรุปกันนะครับ เห็นภาพชัดเลย อย่างแรก แชร์ลูกโซ่ เหยื่อล่อของมันคืออะไร ผลกำไรสูงๆ แบบการันตี แต่ความจริงคืออะไร คือระบบที่รอวันพัง ต่อมา Whitelist Scam ใช้ความ Exclusive ความเร่งด่วนมาล่อ แต่จริง ๆ แล้วมันคือกับดักดูดเงินดีๆ นี่เอง และสุดท้าย Smart Contract Risk ดูเผินๆ เหมือนเป็นนวัตกรรมสุดล้ำ แต่เบื้องหลังอาจจะมีระเบิดเวลาซ่อนอยู่ในโค้ดก็ได้ ใช่ครับ โลกคริปโตมันมีความเสี่ยง อันนี้เราปฏิเสธไม่ได้เลย แต่ถ้าเรามีความรู้ มีความระมัดระวัง เราก็จะเดินในโลกนี้ได้อย่างปลอดภัย แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน เพราะสุดท้ายแล้ว ความรู้นี่แหละครับ คือพลังที่แท้จริง ที่จะเปลี่ยนความเสี่ยงที่น่ากลัว ให้กลายเป็นโอกาสที่น่าตื่นเต้นได้ สุดท้ายจริง ๆ แล้วครับ ผมอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามนี้ว่า สิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ทั้งหมดเนี่ย มันจะช่วยให้ใครสักคนรอดจากกลโกงครั้งหน้าได้หรือเปล่าคำตอบมันก็อยู่ที่ตัวเราทุกคนแล้วล่ะครับ ว่าเราจะตื่นตัวและระวังตัวอยู่เสมอได้มากแค่ไหน